สวัสดีค่ะ เรากำลังจะไปตลาดลานโพเนาะ ไม่รู้ว่าเขาเปิดไหมนะคะวันนี้ ตอนแรกก็จะไปหัวหินวันนี้นะคะ ไม่ได้ไป เพราะว่าเมื่อวานเราไปเช่ารถ มอไซค์เนาะที่เป็นไอ้รถใหญ่ๆนะคะ ที่เป็น ที่มิวเคยถ่ายคลิปวันนั้นนะคะ ที่บอกว่าเช่าวันละ700อ่ะ นั่นแหละ เขาบอกว่ามีคนมาเช่าก่อนต้องรอวันอาทิตย์ <laughs> เลยต้องรอวันอาทิตย์นะคะ เลยไม่ได้ไปเลย มาแต่งหน้ากัน มิกะแต่งตัวเสร็จแล้ว <laughs> มิกะ ได้เสื้อใหม่นะลีโอ ลีโอองโก
อ๋อ
ไปซื้อจากตลาดเมื่อวานตัวละ100เสื้อกล้ามเนาะอยู่บ้านเรามันก็ร้อนอะไรเงี้ย ก็ใส่ประมาณนี้นะคะ วันนี้ไม่ค่อยมีแดดเท่าไหร่ มิวไปได้เสื้อตัวนี้มา นี่ มิกะบอกว่าเสื้อเกี่ยวข้าว <laughs> ตัวละ100ใส่สบายๆหน้าร้อนอะ เธอเขาบอกว่าเสื้อ ชุดไปเกี่ยวข้าวเหรอเธอ ทากันแดดนะคะเนี่ย
Love is like the phases of the moon. Mm-hmm. And I know you would say I gave up way too soon. Mm-mm.
เมื่อกี้ไปบอก ทาง reception แล้วนะคะ ว่าอยู่ต่ออีกเนาะ เพราะว่า เราดูรถนั้นอะมิกะอยากขับรถ มอไซค์ใหญ่ไปนะคะ ต้องรอวันอาทิตย์ มิกะ <laughs> แดดเผา ไหนอะ มาเอา รถนะคะ
Sometimes I say that I want you back, but I don't know if I do.
ถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเดินดู ไม่รู้ว่ามีของกินอะไรบ้าง ลูกชิ้นหรือเปล่านะมิกะ ของกินเยอะมากเลย หมึกใหญ่ หอยแบบสดมากเลยอ่ะ มิกะโตซีอิสุ
Onko
องโก แต่มาไม่นะคะรอนเสือ หอยแครงอ่ะ
Joo.
ตัวใหญ่มากเลย โห แต่ว่าตัวซีอิโซตัวละ 1,000 ปลาทูตัวใหญ่มากเลย มากินฮารอนเสือแต่มามุตาเอลและไปกะ พอเดินมาฝั่งนี้ก็จะเป็นพวกไข่พวกรองเท้าพวกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ของเยอะมากเลย แต่ไม่มีที่ทำกับข้าวนะคะ แต่เขาก็มี รับอยู่ <laughs> มิกะก็ต้อง ซื้อใส่ของไปฟินแลนด์นะ Laita tavaraa.
No siinä joo, jonkun
Onko tämä sama minä haluan? 30 บาท Mutta vähän ei paksu.
Ainakin samannäköinen. Niin.
But there were bad days too. And I know.
ตอนนี้เรามากินข้าวที่ ร้านอาหารมุมอร่อยนะคะ อยู่ตรงนาเกลือพอดีเลยก็เลยลองมา
Mm-mm. So what's gone is gone. Now we.
บรรยากาศภายในร้านนะคะ เราสั่งออเดอร์ไปแล้ว นี่ ตอนแรกว่าจะนั่งตรงนู้นมีเก้าอี้แค่ตัวเดียวนะ ก็เลยไม่ได้นั่ง ตอนนี้นะคะ ก็สั่งอาหารไปแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็นั่งรอเนาะ นั่งรอนะจ๊ะบรรยากาศ คนไม่ค่อยเยอะนะคะวันนี้ แต่ถ้าเป็นวันเสาร์อาทิตย์น่าจะเยอะ ปลามาแล้วนะคะ อันนี้ก็คือ จานละ 450 บาท นี่ มิกะมองแล้ว <laughs> หิว หิวแล้ว
Ei
ว้าว อส่วนกระทะร้อนนะคะ ดูหน้าตาแบบชัดๆเลย มาสองอย่างแล้ว มาอีกแล้ว มาอีกแล้วค่ะ นี่สามอย่างแล้ว เหลือข้าวผัดเนาะ
อืม
เหลือข้าวผัด กินแค่สองคนนะเนี่ย ไม่รู้จะกินหมดไหม <laughs> มีกะเตรียมแล้วนะคะ
No,
Voi maista. Kiitos. ชิมอันนี้ก่อน อส่วน เหมือนกล้องมันมืดๆไงไม่รู้อะ กู้มานะ
On se siinä.
อืม
Pitää ottaa.
<laughs> ร้อน ดีนะวันนี้คนไม่ค่อยเยอะนะคะ
Paljon
อืม <laughs> อืม ร้อนไหม ต่อไปกุ้งนะคะ
Tuossa on seafood
ถ้ามากินซีฟู้ดองโกซามา
Sitten on se
จะให้มิกะชิมให้ดูก่อนเนาะ เดี๋ยวมิวค่อยกิน
อร่อยมาก
ฮะ
อร่อยมาก
<laughs> อร่อยมากเลย กินหัวได้ไหม หัวกุ้ง กุ้งมันเนาะ เดี๋ยวต่อไปจะให้มิกะชิมปลานะคะ อันเนี้ยว่าอะไรอยู่ นี่จ้า ข้าวผัดมาแล้วทุกคน นู่น ข้าวผัด
Eikä minua saa
เดี๋ยว เขาบอกว่าปลาที่นี่อร่อยนะ มันจะมีน้ำปลาอยู่ด้านล่างนะคะ นักชิมมือทอง <laughs> ตามาตามาคือแบบกู้มาองโก
Mm.
น้ำจิ้มอร่อยเนาะแซ่บมากเวอร์ต่อไปหนูข้าวผัด ชิมข้าวผัด
Mm.
ข้าวผัดมาแล้ว ก็คือทั้งหมดเราสั่งไป4อย่างเนาะ ก็ไม่รู้ว่าจะกินหมดไหมมิกาบอกว่าชอบอันนี้นะคะ ชิมแล้วชิมอีก <laughs> ต่อไปชิมข้าวผัด ข้าวผัดทะเลนะคะมิวสั่งไซส์กลางเนาะ เพราะว่าไม่รู้ว่าจะกินหมดไหม เพราะว่าแค่นี้ก็เยอะมากเลย บรรยากาศดีนะคะ มุมอร่อยพัทยา หิวแล้วเหมือนกัน
Ei ole märkä.
ฮะ ฮะ
Ei ole märkä, on kuiva.
เขาบอกว่าข้าวผัดอร่อย ไม่ผัดไม่เปียกอะลืมเอาขาตั้งกล้องมา กินเยอะๆเลยอยู่
อร่อย
ฮะ
อร่อย
<laughs> กินเยอะๆ เดี๋ยวจะมาชิมบ้าง อร่อย เดี๋ยวจะชิมอันนี้ มือสั่นแซ่บมากเลย Mitä sinä ottaa pois? เดี๋ยวชิมหัวมันก่อน หัวมันออกมันๆอ่ะ Miten voi ottaa pois mitä?
Näin just.
น้ำจิ้มอร่อยเนาะ
Sometimes I say that I want you back, but
ตอนนี้พวกเราก็กินไปสักพักแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ ไม่รู้จะกินหมดไหม สองคนอะ ดู <laughs> มีกะกินติดปาก <laughs> ฮะ
โอ้ย
มิกะบอกว่าจะกินหมดไหมเนี่ย ดู คนก็มาเยอะมากเลยนะคะ <laughs> มิกะอิ่มแล้ว
เริ่มอิ่ม
ฮะ
เริ่มอิ่ม
ดูเริ่มอิ่มนะคะ กินเกือบจะหมด มันเยอะมากเลยอะ ถ้าอาหารประมาณนี้น่าจะมา4คนน่าจะโอเคนะคะ4คนเนาะทีนี้2คนอะ หนูอิ่มมาก มิกะนอนตีพุงแล้ว ยัดกะ คนเริ่มมาเยอะแล้วนะคะเพื่อนๆบรรยากาศ อิ่มมาก อิ่มมาก อิ่มมากเลยนะคะ กินเกือบไม่หมดอ่ะ พักเบรกไปตั้งหลายรอบ บรรยากาศ อิ่มมาก มิกะยอมแพ้แล้วนะคะ เหลืออีกหนึ่งนั่นน่ะ มิกะ
Joo, yksi vielä.
ฮะ
Yksi vielä, joo.
มิกะพักไป
One more.
ฮะ
One more.
อิ่มมากๆเลยนะคะ โอ้โห
Oh.
โตซีเตานะ มีกับปักโกเสือดาตมา Älä tuli oksettaa.
Ei.
มิกะสู้สู้ชิ้นสุดท้ายแล้ว
Mm. ไขมันแท้vielä.
ฮะ ไขมัน
ไขมันหัว
ไขมัน ไขมันหัว หมดแล้ว
Too. And I know love is like the phases of the moon. Mm-hmm. And I know you would say I gave up way too soon.
ตอนนี้กำลังจะกลับแล้วนะคะ ปรากฏว่าฝนตกจ้า ดูนะคะ ฝนตก เอ๊ะปาลยน
Ei, ei tiedä mihin suuntaan tuuli menee oikein.
ตอนนี้ง่วงนอนมากเลย กินอิ่มนะคะ หมดไปทั้งหมดนะคะ ประมาณ 1,360 บาทนะคะ ว้าย ฝนตก ตอนแรกว่าจะลองกินของหวานของที่นี่นะคะ แต่อิ่มมาก ก็เลยไม่ได้ลอง
No, se olisi ollut parempi mennä nyt, että voi sataa kohta vielä kovemmin.
ไปแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าเนาะ ไปแล้ว <laughs> ฝนตกด้วย <laughs> เอมิตาน ไปแล้วครับ สวัสดีครับแล้ว ตะมาในเนนซานอตะมาออนฮือบะ ตะมา เนี่ย ซานอฮือบะ มินาแนนเพื่อวิเฮีย ไปแล้วจ้า